ิ่งมานั่งมาอยู่เนี่ยก็นั่งมาเนี่ยจะไม่กดทุกบ้านนั่งกินได้ทุกบ้านไงเออตอนนมนมใช่อ่าตอนนี้กำลังมารับลิ้นจี่นะคะคุณผู้ชมที่บ้านของเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านเขาส่งมาจากเชียงใหม่นะคะแล้วก็คุณยายก็เลยเอามาขายนะคะน้องปูเป้ไปตามนะคะคุณผู้ชมนี่มามาซื้อลิ้นจี่นะคะมามาซื้อลิ้นจี่5้ากิโลนะคะโลละสี่บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแถมอ๋อไม่ใช่เอาไปแถมแบม่มจะเอาไปแบ่งให้เพื่อนบ้านนะคะแล้วก็ให้ที่ทำงานที่เขาทำงานให้ด้วยเดี๋ยวเอาไปให้ยายปองก่อนเดี๋ยวแบ่งเอาลิ้นจี่ไปให้ยี่ยปองก่อนนะคะคุณผู้ชม คิดว่าจะไปตามไปเต้นเห็นปูเป้ไปหาปูเป้ไปนําเสนอว่ามีลินจี่นะว่ะให้บอก่ะคาหวานมากค่ะลูกเล็กแต่หวานจ้ะลูกเล็กแต่หวานโลสีซิปจ้ะจากเชียงใหม่เอาน้แพรวไปไหนนี่ รอค่ะอยู่แหล่งบ้านจ้าเด้ไปเอาไปกินเราก็ไปแบ่งเขากินนะเนี่ปูเป้ไ้นําเสนอเนี่ยปูเป้ปั่นจักรยานสงสัยไพรสยาไว้บอกว่าไปทานย่เทาดูเอาไหมนะใช่เนี่ยนะคะลิ้นจีจากเชียงใหม่วันนี้มีการบ้านเยอะหรอ นี่นะแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะเอาไปให้ที่ทำงานนะคะไปแบ่งกันกินนะคะคุณผู้ชม ลิ้นจี่จักรพัดวันหวานจากเชียงใหม่เดี๋ยวเอาไปแบ่งให้ที่เขาทำงานนะคะอันนี้จะเป็นลิงจี่ที่แม่ไปซื้อมาโลละสี่สิบาทเดี๋ยวแม่จะเอาไป เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งให้ที่ทำงานนะคะคุณผู้ชมเจอกันค่ะเดี๋ยวเราเอาไปให้หนึ่งถุงนะคะลูกเล็กแต่หวานค่ะรับรองเพราะว่าเราชิมแล้วเมื่อกี้อ่ะนี่นะคะคุณผู้ชมลิ้นจี่อ๋อเมื่อกี้ซื้อมาห้าโลให้ย่าปองไปแล้วโลหนึ่งก็เดี๋ยวเอามาแบ่งทีมงานที่ทำงาน บ้านค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมอาลินจีหวานๆนะคะอร่อยมากค่ะ,าคะยายยายไหวเขาขายเขาเขามาจากเชียงใหม่มลูกเล็กแต่ว่าหวานนั่นชิมแล้วอลองกินดูแบ่งกันเชียงใหม่ เลยบอลมาเอกขันหนึ่งแจคขันหนึ่งโอกาสเจอกันคลิปหน้าค่ะย่างจะกลับบ้านพอดีเลยอันนี้อยู่ไหนกันนี่จันอาหรอเนาะจันอาอ๋อเดี๋ยวจันอาเดี๋ยวแมวก็จะไปทำสวนแล้วตัดหญ้าให้แล้วเดี๋ยวจะลกเกินไปทำตอนนี้